นะตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี Dragon นะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เอิร์ธ แล้วก็พี่โอมฮะ
สวัสดีครับ
เราจะมาตัดต้นไม้กัน พี่พี่โอมาพูดไม่ได้ครับ
เพราะเขาไม่มีไมค์นั่นเอง
เอ้าใครมาแย่งของอ้วนอีกเนี่ย
เออใครอยากได้คาบอะไรก็คาบมาเลยนะเดี๋ยว
โอ้คุณแย่งคุณแย่งไม้ผมไปหมดใจค้าได้ยังไงล่ะ
เราต้อง
คีเปอร์
โอ้ no คิปเปอร์
<laughs> กินด้านหลัง
เออพี่ขอ ก่อนนะฮะ
อืมรู้สึกโซนนี้จะมีกันสามคนนะ
ไม่เป็นไรเชิญอ่าคนน้อยยิ่งดีค่อยแรงนะครับต้องเข้าใจด้วยนะ
อืมไม่ค่อยแหลก
ลองไปดู
โอ้
เก็บพวกไป
ผมเล่นกังฟูมาฮะ ดูดีตัดตัดอันนี้ก็ของฟรีจากสปา อย่าลืม set home นะพี่เอิร์ธ เดี๋ยวมาสร้างบ้านอยู่เอาสวยๆ
แล้วต้อง เราต้องขัดบ้านก่อน มาค้าของมาค้าของอย่าเพิ่งใช้โต๊ะค้านะ
ทำไม
นี่นี่มีของอยู่เอาของมา
จะคราฟอะไรก็เรื่องของเรื่องของใครกันนะครับ <coughs> อุ้ย ไม่สบายครับต้องขอโทษในความไม่สบาย
ใครอยากได้ใครอยากได้ที่ขุดมาเอ้ย ขวานนะฮะ
ผมได้ขวานมาแล้วขวานมาแล้ว ปลูกป่าทดแทนด้วย
ผมให้อัน
ถ้าไม่ปลูกป่าทดแทนนี่จบ
อ่ะให้อัน
อุ้ยขวานหินคุณไปตัดมาจากไหนอะ
ให้อันหนึ่ง เนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ข้างหลังเนี่ย เนี่ยเดินมาเดินมา
อ๋อแล้วคุณโอมอะครับพี่เอิร์ธ
นี่นี่
แล้วคุณโอมล่ะครับพี่เอิร์ธ
เอาของค้าไหมพี่ เอ่อพี่ไม่ ตอนนี้คุณโอเขาได้ออกไปแล้วครับ
หายจากศูนย์เออ
มันก็เหลือผมนะครับเหลือผมกับ คุณน้องนะฮะ
คุณน้องตี
อย่า
กระหม่อม
เอเค
ฝนตกแล้วยิ่ง
เออพี่ เออพี่ไปหาซื้อที่บ้านให้ก่อนนะ
หาที่ไม่ให้ฝนท่วมบ้านเลย
ไปเดิน
โอ้ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยาก ตัดต้นไม้ยีนต้นเลยต้นยีนหรือยีนต้นเนาะ
เอ่อ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถ่ายอยู่นะครับ ใช่ไหมน้องตี
ใช่แล้วครับ กระหม่อมเอิร์ธ
อ่า yeah
อาเยียวัสติกาเออลืมสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางคณะที่มาดูอะ
ชมนะฮะ ใครก็ได้ปรับให้ที
โอ้ย creeper โอ้ได้ยินเสียง โอ้มีอีกตัวอีก
โชคดีใช่ไหม นี่เราวิ่งหนีออกมาแล้วนะครับ
ผม วันนี้โชคดีมากๆเลยเจอ creeper สองตัว นี่ก็ข้ามแล้วอาจจะพูดเสียงเบาไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
ทำไม นี่เช่นกันนะครับ
โอ้เจอหมู เขาเรียกปานาความฆ่าสัตว์ใช่ไหมครับแต่ก็ฆ่านอกวัดก็นี้ก็ไม่เป็นไรฆ่าแม่งเลยนอกวัด
ตัดไม้ให้ได้มากที่สุดนะตอนนี้
โอ้แหลกเว้ย
เออเซิร์ฟนี้ทำทำอาชีพได้สามอาชีพนะ
อาชีพอะไร
อาชีพอะไรก็ได้
มั่งครับ
เห็นย้ำพี่พี่เดินเลยนะคุณคัตเตอร์
<coughs> โอ้ ตัวอะไรควร ดูเหมือนเม็ดน้ำฝนแหลมเกินจนที่ผมนะเลยโดนข่วน โอ้ยแหลกแหลก
แม่นั่นไปสองคนนะ
อดทนไว้ครับเราลูกผู้ชาย ต้องให้ผู้หญิงเสียสละ โอ้มีคนทักมา
เฟลครับเขาบอกมาเฟลนะ
F U L L แปลว่าฟูไม่ใช่เหรอครับ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนแม่
อุ้ยอ๋อคิดว่าไผ่ อุ้ยแอปเปิลแอปเปิล โอ้ย อ่า
ไม่ไม่ ผมบอกว่าเฟล ไม่เป็นไรเข้ามาเลยเข้ามา
ไม่จำเป็นครับ อ่าเดี๋ยวคุณ
โอ้โหเพื่อน ว่า
คุณคุณโอมเขาจะเข้ามาตอนนี้พี่เอิร์ธอยู่ไหนครับ